คุณผู้ชมคะในรอบปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่กำลังจะผ่านพ้นไปเมียนมาถูกจับตามองอย่างมากทั้งในแวดวง Asean และในระดับประชาคมระหว่างประเทศนะคะทั้งเรื่องของการเดินหน้าเปิดประเทศการปล่อยตัวนักโทษการเมืองโดยเฉพาะองซานซูจีและการเลือกตั้งซ่อม ช่วงแรกๆที่ได้เห็นก็คือการเดินหน้าเปิดประเทศเป็นไปอย่างรวดเร็วค่ะแต่ขณะนี้เริ่มมีกระแสตั้งคำถามว่าหรือการเดินหน้าเปิดประเทศของพม่ากำลังหยุดนิ่งและจะถึงขั้นถอยหลังหรือไม่ช่วงการประชุมสุดยอดผู้นำ Asean ดิฉันไปสังเกตการณ์ทั้งที่กรุงเนปิดอร์และสัปดาห์ถัดมานะคะมีการประชุมของบรรณาธิการข่าวในประเทศ Asean เพื่อร่วมกันประเมินสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในเมียนมาค่ะ รถราที่วิ่งกันขวักไขว่การจราจรที่ติดขัดมากขึ้นโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่ห้างสรรพสินค้าโรงแรมที่ผุดขึ้นใจกลางเมืองย่างกุ้งเมืองหลวงเก่าของเมียนมาน่าจะเป็นความเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนที่สุดในรอบเกือบ หกสิบ ปีที่ปิดประเทศ กว่า สอง ปีแล้วกับการเปิดประเทศเมียนมาระลอกล่าสุดได้เห็นกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่คึกคักมากขึ้นที่นครย่างกุ้งนะคะโดยเฉพาะบริเวณเจดีย์สุเลแห่งนี้ซึ่งอยู่ใจกลางเมืองก่อนหน้านี้เป็นหนึ่งในพื้นที่ที่คนเมียนมามักจะออกมาทำกิจกรรมแสดงจุดยืนทางการเมืองไม่ว่าจะเป็นการประท้วงของคนโรฮิงญาหรือว่าคนเมียนมาที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณปีที่แล้วค่ะแต่สำหรับเรื่องของจุดยืนทางการเมืองของเมียนมาขณะนี้รัฐบาลพม่าได้เดินหน้าทำตามรถแมพซึ่งอยู่ในขั้นที่สองการเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมสุดยอดผู้นำ Asean เป็นหนึ่งในรถแมพที่รัฐบาลได้วางเอาไว้ปีหน้า สิ่งที่จะเกิดขึ้นสำคัญก็คือการเลือกตั้งในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งขณะนี้ยังเป็นจุดที่เกิดความตึงเครียดระหว่างรัฐบาลและฝ่ายค้านเมื่อรัฐบาลยืนยันแล้วว่าจะไม่มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อเปิดทางให้องซานซูจีผู้นำฝ่ายค้านลงสมัครแข่งขันในการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในช่วงปลายปีหน้าค่ะ ขณะที่สภาพเศรษฐกิจการแข่งขันหรือว่าการเปิดตัวต่างๆก็จะต้องเดินหน้าต่อไป กิจกรรมทางเศรษฐกิจที่กลางนครย่างกุ้งก็ยังเต็มไปด้วยความคึกคักน่าจะมากกว่าเมื่อสองปีที่แล้วนะคะได้เห็นการก่อสร้างโครงการขนาดใหญ่โรงแรมห้างสรรพสินค้าซึ่งก็จะสร้างความคึกคักให้กับพื้นที่ทางเศรษฐกิจมากขึ้นเพราะว่าโดยรวมแล้วสำหรับความเป็นอยู่ของผู้คนเมียนมาก็ยังจัดอยู่ในกลุ่มประเทศที่มีรายได้น้อยสำหรับ Asean ค่ะ ความเติบโตทางเศรษฐกิจของเมียนมาที่เกิน สี่เปอร์เซ็นต์ ในช่วง สอง ปีที่ผ่านมาเป็นผลจากการเดินหน้าปฏิรูปประเทศตามรถแมพที่รัฐบาลวางไว้ ประธานาธิบดีบารักโอบามาแห่งสหรัฐในช่วงที่เดินทางไปเยือนเมียนมาในการประชุมสุดยอดผู้นำ Asean ได้พบกับทั้งประธานาธิบดีเต็งเส่งและองซานซูจีผู้นำฝ่ายค้าน และแถลงข่าวต่อหน้าผู้นำทั้งสองว่าเชื่อมั่นในกระบวนการปฏิรูปที่ผ่านมา
The democratization process in Myanmar is real, uh, and we can point to
ผู้นำ สหรัฐย้ำว่ากระบวนการประชาธิปไตยของเมียน
specific changes that are making a difference.
มาเป็นของจริง ได้เห็นการหยุดการใช้เด็กเป็นทหาร
Domestically,
การพูดคุยเพื่อหยุดยิง
uh, we've seen
การปล่อยตัวนักโทษการเมือง มีสำนักข่าวต่างๆมากขึ้น แต่ก็ไม่ลืมที่จะย้ำว่าความเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องยาก
Our reform process is going through, let us say, a, a bumpy, a, a bumpy patch.
ขณะที่ผู้นำฝ่าย
But this bumpy patch is something that we can negotiate
ค้านองซานซู จีระบุว่า การเดินหน้าปฏิรูปประเทศต้องอาศัยการ
with commitment
พูดคุยกัน
and with the help and understanding of our friends from all.
โดยพม่าต้องการความ มุ่งมั่นและการสนับสนุนจากเพื่อนที่ดีจากทั่วโลก โดยเฉพาะสหรัฐ
Any legitimate government
ก่อนหน้าที่จะเดิน ทางไปถึงเมีย
has to be based on rule of law and a recognition that all people are equal under the law.
นมาประธานาธิบดีโอบา มา ให้สัมภาษณ์ กับสื่ออิ รวดี ว่ากังวลว่ากระบวนการปฏิรูปจะถอยหลังกลับ หนึ่งสัปดาห์หลังจากนั้น เยตุตโฆษกประธานาธิบดีเต็งเส่ง กล่าวในวงหารือกับ บรรณาธิการข่าว
So I am able to speak more frank.
Asean ที่ย่างกุ้ง ยืนยันว่าที่จริงการพูดคุยกับกลุ่มชาติพันธุ์เดินหน้าไปมากแล้ว แต่แน่นอนว่าความเห็นต่างยังคงอยู่
No, you democracy, you cannot bring everybody on the same page, but at least you can create the culture, or the especially the dialogue culture,
โฆษก ผู้นำเมียนมาระบุว่าอย่างน้อยต้อง
to find the solution
สร้างบรรยากาศ
instead of doing the going to the street
ที่จะนำไปสู่การพูดคุยกัน เพื่อหาทางออก
demonstration or armed conflict to solve the
ร่วมกัน แทนที่จะประท้วงตามท้องถนน หรือการสร้างกองกำลังติดอาวุธ และยอมรับว่าขณะนี้ความขัดแย้งเกิดขึ้นทั่วประเทศ การเดินหน้าพูดคุยกับกลุ่มชาติพันธุ์ถึง สิบหก กลุ่มที่อยู่ตามชายแดนของประเทศ เพื่อให้ยุติการสู้รบ หยุดยิง น่าจะเป็นปัจจัยสำคัญของการเดินหน้าจัดการเลือกตั้งในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในเมียนมา ซึ่งจะเป็นหนึ่งในเครื่องชี้วัดว่าความเป็นอยู่ของคนเมียนมาจะดีขึ้นหรือแย่ลงในการเดินหน้าเข้าสู่ประชาคม Asean อย่างเต็มรูปแบบ